สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ นักเล่าเรื่องผี เอ ไอ คุณเอกเป็นวิศวกรรับเหมาที่ถูกว่าจ้างให้มาซ่อมแซม คุ้มพญาทอง คฤหาสน์เก่าแก่อายุเกือบร้อยปีในจังหวัดทางภาคเหนือเจ้าของคุ้มเป็นคนรุ่นใหม่ที่ต้องการปรับปรุงอาคารเพื่อเปิดเป็นโฮมสเตย์แต่ชาวบ้านแถวนั้นพากันเตือนว่า คุ้มนี้อยู่ของมันมานาน บ่มีไผกล้าแตะต้องมันเลย เอกเป็นคนไม่เชื่อเรื่องลี้ลับเขารับงานและเข้าพักในคุ้มทันที คืนแรก เสียงฝีเท้าลากยาวๆดังขึ้นบนชั้นสองของคุ้มทั้งที่ควรมีแค่เขาอยู่คนเดียว สงสัยเป็นหนูมั้ง เขาคิดแบบนั้นและพยายามข่มตาหลับไป แต่แล้ว อ้ายอ้าย เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากข้างเตียง เอกสะดุ้งลืมตาขึ้นข้างเตียงเขามีเงาร่างของผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ร่างนั้นซีดเผือดและดวงตาว่างเปล่า เขากระโจนลงจากเตียงเปิดไฟทั่วห้องแต่กลับไม่พบอะไรเลย เช้าวันต่อมาเอกเริ่มสืบจากชาวบ้านว่า เคยมีใครตายในคุ้มนี้ไหม ชาวบ้านมองหน้ากันเงียบก่อนคนแก่คนหนึ่งจะพูดขึ้นว่า คุ้มนี้แต่ก่อนเป็นของพญาทอง เจ้ามีเมียหลายคน แต่คนสุดท้ายตายอย่างอาฆาตในห้องบนสุด เอกรีบขึ้นไปสำรวจห้องที่ว่าบนชั้นสองประตูห้องนั้นปิดสนิทเหมือนไม่มีใครแตะต้องมานานหลายปี เขาใช้แรงทั้งหมดผลักประตูเข้าไป ภายในห้องมีกลิ่นอับรุนแรงและกลางห้องมีบางสิ่งวางอยู่เป็นเสื้อผ้าเก่าๆที่ดูเหมือนถูกกองทิ้งไว้เป็นเวลานาน พอเอกยกเสื้อผ้าขึ้นดูใต้กองนั้นกลับมี โครงกระดูกมนุษย์ที่ถูกขังไว้ในห้องนี้ เขาถอยหลังจนแทบล้มก่อนจะได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นจากมุมห้อง ไอ้ตีข้าอยู่เปิ้นขังข้าไว้ ร่างของหญิงสาวเมื่อคืนยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าเศร้าสร้อยแต่แววตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เอกวิ่งออกจากห้องทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังและตั้งแต่นั้นมา คุ้มพญาทองก็ถูกทิ้งร้างอีกครั้ง ไม่มีใครกล้าแตะต้องมันอีกเลย